เออได้ยัง
ตอนนี้เขากำลัง
กด X
ได้แล้วครับ
ติดกันนะ
กด X กด X
<laughs>
แล้วก็กดตรงเนี้ยกดตรงเนี้ย
ทัดกับ
เออเล็งมาบนหัวพี่เนี่ย
หมดแล้วครับ
ตายตายมึงตาย
บนหัวพี่เห็นไหม
ผมกระสุนหมดแล้วอะ
เอ้ยแล้วมึงไม่ข้ามไปแล้วเหรอมึงไปฝั่งนู้นกันหมดเลย
เฮ้ยทัดข้ามได้แล้ว
พี่ผมกระสุนหมดแล้วอะ
<laughs>
<laughs> เอ้ยกูมี
วิ่งตามเลย วิ่ง
ให้
แล้วจะโยนลงไปยังไงอะ
มา เอ้ยพี่ก็ยิงไอ้พวกนั้นดิ
ดีพี่
แล้วก็ดึงมา
ฮะ
ดึงได้เหรอได้เหรอ
ได้
เออไหนลองดิ
เดี๋ยวเข้าไป
พี่มีกี่นัดอ่ะ
มีสองนัดเดี๋ยวอยู่นิ่งอยู่นิ่งไอ้เอ้ยเดินกลับไปที่เดิม
ตรงไหนอะช่องเหรอครับ
ที่เดิมเออเอ้ยเดินกลับไปหน่อยตรง เอ้ยไม่ใช่ถอยมาถอยกลับมาถอยหลังหันหลังหันหลังถอยกลับหันหลังถอยกลับหันหลัง เออพอ
เหรอ
เฮ้ยผมยิงพลาดอ่ะเฮ้ย
อยู่นิ่ง เดินถอยกลับดิ
เฮ้ยตก เฮ้ยยิงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> อย่าปลดนะมึงอย่าปลดนะ
พี่ผมอยู่ตรงนี้
อ๋อมัน เอ้ยทัดเอ้ยไม่ใช่เอ็งถอยมาดิถอยหลังมาพี่ยิงไม่โดนถอยหลังมาก่อน
ตรงนี้ครับ
ไอ้เหี้ยท้าปล่อยหย่
ไม่หันหน้าไปหันหลังอีกหันหลัง
อนลง
เทินตรงมา ตรงมา เดินตรงมา
เดี๋ยวไอ้ทัศน์แป๊บนึงนะไอ้ทัศน์
เฮ้ยตกแล้วอะชิบ
ไม่ใช่ ชีวิตเนาะ
เฮ้ย
จะรอดไปได้พวกมึง
ผมว่ายในละว่ายน้ำในลาวาได้ด้วย
ฮะว่ายน้ำในเลวาได้
เออ
เป็นไปได้เว้ยเฮ้ย
ผมว่ายอยู่อะผมว่ายอยู่แต่จะตาย
ARK คือเกมตลกไอ้เหี้ย
เอา
<laughs>
ตาย
เดี๋ยว
ตายแล้วพี่
แล้วหนึ่งตายไปแล้วหนึ่งคนนะฮะ
ไม่น่ารอด
อ้าวไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้สัตว์เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยทำมรณะเอ้ย
เฮ้ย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 ไอ้สัตว์ทำไมไม่ขึ้นมา เอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน เอ้ยมันดึงไม่
อ้าวหลุด
ทัศน์พี่จะขึ้นได้แล้วทัศน์
ขึ้นมา อ๋อไอ้สัตว์ได้กดคลิกซ้ายเอาไงดี <laughs> เอาไงกับชีวิตดี
อ่ะพี่อ่ะผมหลุดออกจากเกมแล้วอ่ะ
มึงหลุดออกจากเกมเฮ้ยมึงดึงกูมึงยิงใส่กูแล้วดึงกูที
เอา
<laughs> ไอ้เหี้ย
มันหลุดแล้วพี่มันหลุดหมดแล้วอ่ะมันออกหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว
ตายห่าเอ้ยแม่งน่าจะเดี๋ยวครับมาเยอะๆดีกว่าคราวหลัง
เออกูว่างั้นแหละเฮ้ยมันจะ
ผมว่ามันสองลูกไม่น่าจะพอ
ทำไงดีล่ะ ช่วยกูด้วยเดี๋ยว
ผมไปเดินทางมาคนเดียวแล้ว
กู เดี๋ยวมึงช่วยกูก่อนเดี๋ยว เย็ดแค่ เย็ดแค่เย็ดแค่มึงช่วยกู
หืม
เช็ดแค
ก่อนดิ่ เย็ดแค่
ไม่มีลูกกระสุน
นี่ผมเดินทางมาคนเดียวแล้ว
ไอ้เย็ดแค่
ท่านเดี๋ยวข้าลองดูเฮ้ยจะ อ๋อ
เออกูมีร่มนี่หว่าโถ่เอ้ยทำไมไม่บอก
โอ้ตายตาย
อะไรนะ เก้า
ตายครับเจ๊เจ๊
เอาเย็ดเค เย็ดเค
ไม่น่ารอด
ตายในลาวาเลยครับเจ๊เจ๊
เย็ดเคตายทั้งทีมครับเย็ดเค
ที่มันว่ายน้ำได้อ่ะผม
เฮ้ยกูอยากเอาของกลับบ้านเว้ย
ไอชิบหายมันถ้ำมรณะไอ้เหี้ย
นี่ผมมาไกลแล้วนะพี่
กูว่ามันต้องใช้ไอ้เฮี้ยนี่หรอกไอ้สัตว์ถ้าไม่ใช้ไอ้เฮี้ยนี่แต่แรกสุด
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปเซเว่นกลับเลยมา
เอ้ยผมกลับมาทางเดิมอ่ะพี่
นะครับทำแล้วจะกลับยังไงเนี่ยทีนี้ กูจะกลับยังไงวะ
เอ้ยผม กลับมาทางเดิมแล้วพี่
เออมึงจะช่วยกูยังไงดีอะ
ผมงงแล้วนะว่ากลับทางไหน
เอ้ยทัดยังไม่ตายใช่ไหม
ยังรอด
เออกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย หาทางไหนก็ได้ที่กลับได้
ชิบหายแล้วไง นี่ไงผมเจอทางกลับบ้านแล้ว ชิบหายแล้วจะตก
เดี๋ยวพี่ชาร์จเลือดก่อนเฮีย
เฮ้ยนี่ไงพี่ผมหาทางกลับได้แล้ว
เออ แป๊บนึงพี่รอดแล้วเว้ย
เอ๊ะถูกทางไหมวะเนี่ย ไอ้เหี้ยน่าจะถูกทาง
ชิบหายแล้วไอ้เฮียตัดมา ไปไงเนี่ย เอ้ยล่วงตายแล้วนะกู
จะออกไปไหนไหม
ตายบ๊ายบายแล้วนะกู ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
โอ้โห แม่งอาวุธไปหมด
เฮ้ยทัดเอาให้รอดเว้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยนั่นมันดงมรณะ
ไปนะ ไป
ชิบหายแล้วถ้าไม่รอดแล้วพี่
ไม่รอดก็ลงไปเอาของใหม่
อยู่
แต่คิดได้แต่
ไม่น่าเลย
ไอ้เหี้ยไม่รอดแล้วพี่
ทำไมอ่ะ
นี่ว่ายน้ำลาวาแล้ว
ใช่ป่ะว่ายน้ำได้หรอวะ
มันค้างมันกระตุกเสร็จปุ๊บผมก็ตกเลย
โอมอย่าเล่นเกมนะ
เซิร์ฟมันเยอะเซิร์ฟมันเยอะ
เปิดการ์ตูนดูก็ได้